สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้ก็มีรายการบั้งไฟช่องสะงำกัมพูชานะครับผม วันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน 2565 ครับ มาเริ่มกันที่บั้งแรกเลยครับผม พงษ์เจริญนะครับผม สถิติเมื่อวานนี้ทำบั้งล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ ทำเวลาได้ 310 คะแนนไม่ผ่านนะครับผม บั้งที่ 2 เขยสุวรรณครับ บั้งที่ 3 น้องฟอร์ดหอมแดงนะครับผม ฟอร์ดหอมแดง สุดยอดมากๆ นะครับ เมื่อวานทำเวลาได้ 430 คะแนนผ่านทุกราคาครับ บั้งที่ 4 ไพสีทองครับ ไพสีทองเมื่อวานได้ 360 จาวนะครับผม บั้งที่ 5 ส.ไพศาลนะครับผม เมื่อวานได้ 65 บ่ผ่านนะครับ เสี่ยอามเบิกฟ้าครับ เสี่ยอามนะครับ เมื่อวานได้ 290 บ่ผ่านนะครับผม คำหมากทองนะครับผม เมื่อวานได้ 350 ผ่านนะครับผม บั้งที่ 8 เทพทัพหลวงนะครับผม บั้งที่ 9 โจเจริญนะครับผม เมื่อวาน 290 บ่ผ่านนะครับ โจเจริญ บั้งที่ 10 เอเจริญนะครับผม เอเจริญครับ บั้งที่ 11 ท้าวผาแดงครับผม เมื่อวานนี้ลำดาบนะครับ ท้าวผาแดง บั้งที่ 12 สามอันตรายครับ บั้งที่ 13 กุ้งเจริญทรัพย์นะครับผม เมื่อวานได้ 175 บ่ผ่านนะครับ กุ้งเจริญทรัพย์ บั้งที่ 14 ดงบังยุคใหม่นะครับผม เมื่อวานก็บ่ผ่าน ทำเวลาได้ 175 คะแนนบ่ผ่านนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผม บั้งที่ 15 เสือเฒ่าบวกเก่งเจริญนะครับผม เมื่อวานนี้เก่งเจริญบ่ได้จุดนะครับ <laughs> ก็ตุลาการกะทิกะทะนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ